สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุวดีวิริยางกูรค่ะ ตอนนี้เป็นนายกสมาคมครูการศึกษาพิเศษไทยนะคะ วัตถุประสงค์หลักของเราเลยตอนก่อตั้งสมาคมก็คือเราอยากให้ความรู้ เพราะว่าการสอนเด็กพิเศษไม่ได้ยากนะคะ งานหลักของสมาคมตอนนี้ก็คือจัดคอร์สอบรมทั้งออนไลน์และ onsite ทั่วประเทศเลยค่ะ ทุกภูมิภาคเลย เรามีกรรมการอยู่ในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานอย่างเงี้ยนะคะ ทั่วประเทศสามารถเข้ามารับความรู้ได้ แล้วก็เขียนหนังสือเผยแพร่ความรู้เป็นไลฟ์บน YouTube บน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านไหนที่สนใจหาความรู้เรื่องการศึกษาพิเศษก็สามารถติดตามงานของสมาคมได้ค่ะ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในนิยามของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มี เก้า ประเภทค่ะ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณครูและผู้ปกครอง ก็คือเด็กตาอาจจะตาบอดหรือตาเลือนลาง เด็กหู หูหนวกหรือหูตึง เด็กร่างกายและสุขภาพ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องร่างกายไม่ครบ เป็นโรคเรื้อรัง โรคไต โรคหัวใจ โรคมะเร็ง บกพร่องทางการพูดและภาษา มีความบกพร่องทางสติปัญญา ออทิสติก บกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ แล้วก็พิการซ้อนมีหลายภาวะอยู่ในคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสมาคมเรายังอยากเชียร์ให้ผู้ปกครองอะทำงานร่วมกับบุคลากรวิชาชีพเพื่อค้นหาให้เจอว่าลูกเราอะมีภาวะอะไรจริงๆนะคะ เราจะได้ช่วยเหลือได้ตรงเป้าที่เขาได้ประโยชน์ค่ะ สมาคมชูประเด็นเรื่องครูวิเศษสอนเด็กพิเศษ การสอนเด็กพิเศษไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วครูที่มีใจและมีความรู้มีความสามารถยินดีช่วยเหลือเด็กพิเศษยุ้ยก็ขอชื่นชมแล้วนะคะ ว่าการที่ใจเรามันมา เราเห็นว่าเขาควรได้รับการศึกษา เราเห็นว่าเขาเป็นประชากรคนหนึ่งของประเทศที่เขาต้องได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนอย่างเงี้ยชื่นชมเลย หลังจากนั้นก็ไม่ยากแล้วค่ะ ถ้ามีใจนะคะ ติดต่อมาที่สมาคมครูการศึกษาพิเศษไทยได้ มีทั้งสื่อฟรีที่ให้ความรู้ว่าคุณครูจะกลายเป็นครูวิเศษที่จะมาสอนเด็กพิเศษได้ยังไง เมื่อไหร่เราพบวิธีที่ใช้แล้วได้ผล ถ้าเรามีใจจะช่วยเด็กพิเศษแล้วอ่ะคิดถึงสมาคมก่อนเลยค่ะ ขอความช่วยเหลือฟรีได้โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ย สมาคมเราจะเชียร์ให้ผู้ปกครองอ่ะค้นหาความผิดปกติของลูกให้เร็ว ยิ่งเจอเร็ว ยิ่งช่วยเหลือเร็ว เด็กยิ่งดีขึ้น การที่ผู้ปกครองพาไปพบผู้เชี่ยวชาญเลย แล้วก็ช่วยเหลือเลย เด็กคนนี้มีโอกาสที่จะคล้ายเด็กปกติมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นยุชมเลยผู้ปกครองคนไหนที่เห็นว่าลูกมีความผิดปกติทางพัฒนาการตั้งแต่เล็กๆเลย ถือว่าผู้ปกครองเก่งมาก และเป็นประโยชน์กับลูกของตัวเองมากเลยนะคะ ผู้ปกครองต้องการความช่วยเหลืออยากได้คำแนะนำนะคะ ก็ทักมาที่เพจของสมาคมครูการศึกษาพิเศษไทยได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย มีแอดมินที่เป็นทีมวิชาการช่วยตอบคำถามให้ตลอดเลย แล้วก็สำหรับน้องนิสิตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ถ้าพบว่าเพื่อนบางคนดูมีอาการแปลกๆ เราชวนกันไปสังสรรค์ไหน เขาก็ไม่เคยไปเลย อย่างเงี้ยเราก็สังเกตเห็นว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความต้องการพิเศษนิดนึงไหม แต่ละคนต้องการความช่วยเหลือไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเราไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยสังคม เราก็เอาตัวเข้าไปคุยกับเขาบ้างนิดนึง นิสิตหลายคนที่ยุเคยเจอเนาะเขาก็ช่วยเพื่อนโดยการติวกันก่อนสอบ สอบให้เพื่อนเรามีความรู้ให้เพื่อนเรารู้ว่าอาจารย์พูดประเด็นอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าติวกันอย่างเงี้ยเพื่อนเราที่มีความต้องการพิเศษนิดหน่อยอ่ะเขาก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาค่ะ จนกระทั่งถึงปีนี้ด้วยสมาคมชูประเด็นว่าครูวิเศษสอนเด็กพิเศษทำเสื้อยืด I Teach Superheroes ออกมาด้วยค่ะ เด็กคนหนึ่งที่อาจจะดูแตกต่างบ้าง แต่ว่าถ้าครูเก่ง ถ้าครูมีใจครูสามารถช่วยได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องใจของคุณครูและผู้ปกครองอ่ะสำคัญมากเลย การช่วยเหลือมีหลายอย่างมากๆเลยที่ทำให้คุณครูกลายเป็นครูวิเศษได้ คุณครูไปหาใน Facebook สมาคมครูการศึกษาพิเศษไทยได้นะคะ ทักมาที่สมาคมได้ค่ะ เรามีทีมวิชาการที่ให้คำแนะนำอยู่ตลอดเลยค่ะ